OK Serum ไฮยาลูรอน เซรั่มเพื่อผิวหน้า ฟื้นคืนชีวิตชีวาให้ผิว ด้วยส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ Hyaluronic Acid Standard ทำหน้าที่เหมือนแหล่งกักเก็บน้ำให้แก่ผิว ปกป้องโครงสร้างของเซลล์ผิว การใช้ Hyaluronic Acid บนผิว สามารถเสริมสร้างให้ผิวมีความชุ่มชื้นมากขึ้น และลดริ้วรอยที่อาจเกิดขึ้นได้ Hyaluronic Acid Nano สามารถดูดซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึก เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวอย่างมีประสิทธิภาพ มีสารสกัดจากชะเอมเทศ มีงานวิจัยหนึ่งพบว่าสารลิโคชันคนเอที่สกัดได้จากชะเอมเทศ อาจช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสที่เพิ่มปริมาณเม็ดสีเมลานินมากจนเกินไป จนทำให้ผิวคล้ำได้ ชะเอมเทศอาจช่วยปรับผิวขาวได้ด้วยการกระจายเม็ดสีเมลานิน สารสกัดจากชะเอมเทศมีคุณสมบัติในเรื่องของการลดการอักเสบของผิว ลดรอยแดงจากสิว ลดการระคายเคือง ลดความมันบนใบหน้า ลดความมันของผิว บีเทน หรือสารสกัดจากต้นบีท ให้ความชุ่มชื้น ลดการระคายเคืองผิว มีวิตามิน B3 นำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ ช่วยลดริ้วรอย ลดรอยแดง และรอยดำได้เป็นอย่างดี โอเคเซรั่ม เซรั่มเพื่อผิวหน้า ฟื้นคืนชีวิตชีวาให้ผิว ด้วยส่วนผสมหลักจากธรรมชาติ